สวัสดีครับ ผม EDDY movie วันนี้ผมมีหนังเกาหลีเก่าๆมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องราวของชายติ๊งต๊องคนหนึ่งที่มีสมองเทียบเท่ากับเด็กหกขวบ แต่แอบไปชอบสาวคนหนึ่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เวลาผ่านไปนานถึงสิบกว่าปี เขาก็ยังเฝ้ารอเธอมาตลอด และด้วยความที่เป็นคนติ๊งต๊อง น้องสาวที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็อายที่มีพี่ชายเป็นแบบนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากการ์ตูนออนไลน์ที่มีชื่อเดียวกันว่า บาโบ ฉันจำได้ ซึงยงเป็นชายหนุ่มที่มีพัฒนาการทางสมองช้า คนในหมู่บ้านต่างรู้จักเขาเป็นอย่างดี ซึงยงเป็นเจ้าของร้านขายขนมปังปิ้งเล็กๆแห่งหนึ่ง เพราะเจ้าตัวนั้นทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นเลย และหลังจากที่ปิดร้าน ในทุกๆวันก็จะออกมานั่งรอใครคนหนึ่งอยู่ที่นี่ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี และในวันนี้คนที่ซึงยงเฝ้ารอมาเป็นสิบกว่าปีก็กลับมา เธอมีชื่อว่าจีโฮ เธอเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดี และเพิ่งจะเรียนจบมาจากต่างประเทศ ซึงยงรีบวิ่งเข้าไปหา เพราะความที่ตื่นเต้นและดีใจมากที่เห็นเธอกลับมาแล้ว การจู่โจมแบบนี้มันก็เลยทำให้จีโฮเริ่มกลัว แต่เมื่อเธอเห็นชายติงตองคนนี้ พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง คำพูดติดๆขัดๆว่า ฉันจะไม่ลืมอีก ขอโทษนะ พูดเพียงแค่นี้แล้วก็รีบวิ่งหนีไป แต่พอเดินมาได้สักพัก เธอก็ได้เห็นชายติงตองคนนี้อีกครั้ง แต่เมื่อซึงยงเห็นว่าเธอยืนมองอยู่ เขาก็ตกใจและรีบวิ่งหนีไป จนเผลอทำรองเท้าตกเอาไว้ข้างหนึ่ง แต่เมื่อลุงเก็บของเก่ากำลังจะเก็บเอาไป จีโฮจึงตัดสินใจเดินเข้าไปบอกว่า มันเป็นรองเท้าของเธอ และเมื่อจีโฮเดินมาถึงบ้าน พ่อและป้าของเธอนั้นก็ดีใจมากๆ และเมื่อถึงตอนกลางคืน ซึงยงก็ยังคงแอบมาเฝ้ามองเธออยู่ที่หน้าบ้าน ตัดมาในตอนเช้า ขณะที่จีโฮกำลังจะออกไปหากาแฟทาน ป้าเธอก็เดินออกมาคุย เลยทำให้รู้ว่า รองเท้าข้างนี้เป็นของเจ้าซึงยง แถมยังเคยเรียนห้องเดียวกับเธออีกด้วย จีโฮเธอก็พยายามนึก แต่เธอก็ยังนึกไม่ออก หลังจากที่เดินหาร้านกาแฟอยู่สักพัก เนื่องจากร้านกาแฟที่เมืองนี้มีเยอะมากๆ จีโฮเธอเลยตัดสินใจเลือกที่ชื่อร้าน และร้านที่เธอเลือกไปนั้น เป็นร้านที่มีชื่อว่า ดาวดวงน้อย แต่พอเข้ามาข้างใน มันกลับเป็นร้านที่มีขายบริการทางด้านอื่นแทน ทำให้เธอได้เจอกับคนที่คุมที่นี่ เขามีชื่อว่าซังซู ชายหน้าดุคนนี้บอกกับเธอว่า ตอนนี้เราไม่ได้รับผู้หญิงเพิ่มนะ ทำให้จีโฮรีบปฏิเสธว่าเธอไม่ได้มาหางานทำ แต่ดูเหมือนว่าซังซูจะคุ้นๆหน้าเธอ เขาจึงถามเธอไปว่า เรารู้จักกันหรือเปล่า จีโฮก็ปฏิเสธและรีบเดินออกมาจากร้าน ระหว่างเดินทางกลับบ้านจีโฮเธอก็ได้เจอกับชายติงตองคนนี้อีกแล้วเขายืนเกาะเสาไฟฟ้าเพื่อรอที่จะได้พบเธอ และนี่มันก็ทำให้เธอจำได้ขึ้นมาทันที ว่าชายติงตองคนนี้เคยเรียนห้องเดียวกับเธอมาก่อนแต่เมื่อเธอเดินเข้าไปทักและเรียกชื่อเขาซึงยงก็ตกใจเขินและก็เอาแต่พูดขอโทษว่าฉันไม่ได้ลืมนะ แล้วก็รีบวิ่งหนีเธอไปแต่ดูเหมือนว่าซึงยงนั้น จะมีปัญหากับรองเท้าที่ใส่มากๆจนตอนนี้เธอเก็บมันได้อีกข้างแล้วหลังจากที่วิ่งหนีออกมาซึงยงก็อารมณ์ดีมากๆเขาคงดีใจสาวที่รอมาเป็นสิบปีได้กลับมาแล้วต่อจากนี้คงได้เห็นเธอในทุกๆวัน ย้อนกลับไปในอดีตสมัยที่เรียนอยู่ชั้นประถมซึงยงจะแอบมาดูจีโฮเล่นเปียโนทุกๆครั้งแต่มันก็ได้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นเมื่อไฟไหม้ห้องดนตรีจนทำให้เปียโนไหม้เสียหายไปทั้งหมดซึ่งมันก็ทำให้จีโฮนั้นเสียใจมากเพราะเป็นเปียโนของพ่อที่บริจาคให้โรงเรียนมาและเด็กกลุ่มหนึ่งที่เห็นซึงยงมาที่นี่บ่อยๆก็เลยบอกคุณครูว่าเขาเป็นคนทำทำให้ซึงยงถูกเชิญผู้ปกครองมาที่โรงเรียนตอนนี้คุณครูก็คิดว่าซึงยงเป็นคนทำแต่แม่ซึงยงรู้ดีว่าลูกของเธอนั้นไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้ได้แน่ๆเธอทำได้เพียงแค่กุมไปที่มือของลูกและบอกว่าแม่รู้ว่าลูกไม่มีทางโกหกเด็ดขาด ตอนนี้แม่ของซึงยงได้เสียไปแล้วและเขาต้องอยู่เพียงลำพัง แต่เขาก็มีเพื่อนซึ่งก็คือซังซูชายหน้าดุที่จีโฮได้บังเอิญพบในวันนั้นแต่ตอนนี้หน้าตาของซังซูกลับดูมีความสุขเพราะเขาได้อยู่กับเพื่อนติงต้องของเขา ย้อนกลับไปในอดีตเหตุผลที่ทำให้ซังซูกลายมาเป็นเพื่อนคนเดียวที่ซึงยงมีก็เพราะว่าซังซูตอนเด็กๆนั้นเขาเป็นคนเกเร และต้องการที่จะดูเท่ในสายตาคนอื่นเขาเอาบุหรี่มาสูบที่โรงเรียนและในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นออกมาจากห้องเขาก็โยนบุหรี่ทิ้งไปโดยที่ไม่ได้ดับมันซะก่อนและคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็คือ ซึงยงเด็กติ๊งตองคนนี้ทำให้หลังจากนั้นซังซูก็เป็นเพื่อนกับซึงยงมาตลอดเพราะเขาไม่ยอมบอกคุณครูว่าใครเป็นคนทำให้เกิดไฟไหม้ ซึงยงนั้นมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนแม่ได้เคยสอนเอาไว้ก่อนที่ท่านจะเสียว่าต้องตื่นมาแต่เช้าทำอาหารให้จีอินทานก่อนไปโรงเรียนและต้องทำเสียงเบาๆเพราะน้องยังไม่ตื่นซึงยงนั้นทำไปด้วยแล้วก็ท่องไปด้วยเพื่อจะได้ไม่ลืมคำที่แม่สอนหลังจากนั้นก็เอามาวางไว้ที่หน้าห้องของน้องสาว แล้วก็ออกไปเปิดร้านขนมปังปิ้งต่อร้านตั้งอยู่ที่ทางผ่านของโรงเรียนเด็กๆมักจะมาซื้อกินกันอยู่บ่อยๆทำให้พอมีรายได้ส่งเสียน้องสาวแต่จีอินนั้นเธอเกลียดพี่ชายมากเพราะเธออายที่มีพี่ชายติ๊งตองเธอพยายามจะเดินหลบร้านพี่ชายอยู่ตลอดพอเพื่อนๆที่โรงเรียนตั้งชื่อร้านนี้ว่าขนมปังปิ้งนายโง่ ทำให้เธอไม่กล้าบอกให้ใครรู้ว่าพี่ชายของเธอนั้นเป็นเจ้าของร้านนี้ และวันนี้จีโฮเธอก็มาหาถึงที่ร้านทำให้ซึงยงเขินแทบทำอะไรไม่ถูกเขายังคงเอาแต่หลบหน้าเธอแต่เมื่อจีโฮสั่งขนมปังปิ้งกินซึงยงก็ต้องหันกลับมาทำให้และพอทำเสร็จเธอก็กัดไปคำหนึ่งและเอ่ยปากชมออกมาทำให้ซึงยงถึงกับเขินและยิ้มแก้มปริแต่พอเธอจะจ่ายค่าขนมปังซึงยงเขาก็ไม่คิดเงินเขาตั้งใจทำให้เธอกินฟรีๆเธอเลยเอารองเท้าที่เขาลืมเอาไว้มาจ่ายแทนค่าขนมปังซึงยงก็ยังคงเขินไม่เลิกเขายืนยิ้มอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่สนใจลูกค้าเลย และเมื่อเวลาเขามีความสุขก็มักจะชอบวิ่งไปตามถนนเรื่อยๆถึงกับปล่อยให้ลูกค้าเฝ้าร้านแทน แล้ววันนี้ก็ทำให้รู้ความจริงเกี่ยวกับซึงยง ระหว่างที่จีโฮกำลังดูรูปภาพในสมัยเด็กๆอยู่ป้าก็เดินมาคุยด้วยและเล่าว่าจริงๆแล้วซึงยงไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เพราะว่าพ่อซึงยงต้องการจะฆ่าตัวตาย โดยใช้ควันจากเตาถ่านแต่ก่อนที่จะหมดสติไปเขาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายดันตัวซึงยงออกมาจากห้องทำให้พ่อของเขานั้นเป็นคนเดียวที่เสียชีวิตในวันนั้นส่วนซึงยงก็สลบไปหลายวันแต่เมื่อพอตื่นขึ้นมาสมองของเขานั้นก็โดนทำลายไปมากแล้วจนไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้ และในกลางดึกคืนนี้จีโฮเธอก็ได้พบกับซึงยงอีกครั้งเขามาแอบมองเธออยู่ที่หน้าบ้านอีกแล้วและเมื่อเธอเห็นซึงยงทำท่าจะวิ่งหนีเธอเลยถามไปว่าทำไมต้องหนีฉันด้วยล่ะเลยทำให้ได้รู้ว่าหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในวันนั้นจีโฮเธอคิดว่าซึงยงเป็นคนทำเธอทั้งต่อว่าและไล่ให้เขาไปให้พ้นๆและห้ามไม่ให้เธอเห็นหน้าอีกเหตุการณ์นั้นมันก็นานมากแล้วเธอจำอะไรไม่ได้เลยแต่ซึงยงนั้นไม่เคยลืมทำให้จีโฮบอกไปว่าต่อจากนี้ไม่ต้องหนีไปไหนแล้วนะ และเมื่อเธอมองไปเห็นรองเท้าที่ซึงยงใส่อยู่เธอก็เดินเข้าไปในบ้านและเอารองเท้าเก่าๆที่สภาพดีกว่านี้มาให้ซึงยง และสอนให้ใส่รองเท้าให้ถูกวิธีอีกด้วย ตัดมาที่บ้านของซึงยง ระหว่างที่กำลังพยายามฝึกเดินเพื่อไม่ให้รองเท้าหลุดอีกจีอินน้องสาวก็กลับบ้านมาและเห็นพี่ชายมีรองเท้าคู่ใหม่ซึงยงเลยบอกน้องไปว่าจีโฮเป็นคนให้มา และเขาพยายามจะใส่ให้มันดีๆจะได้ไม่ให้หลุดหายอีกน้องสาวก็ทำหน้าตาไม่พอใจและพูดว่าและรองเท้าคู่เก่าไปไหนล่ะซึงยงพยายามนึกแต่ไม่ทันได้ตอบน้องสาวก็ด่าว่าสมองนิ่มชะมัดแต่ความเศร้าของซึงยงที่ถูกน้องสาวด่าไปเมื่อกี้เขาก็ได้ถูกปลอบจากหิมะจู่ๆมันก็ตกลงมาเขามีความสุขที่จะได้เล่นหิมะ และเมื่อจีโฮอนุญาตให้เขาเจอหน้าได้เขาก็ตรงมาที่บ้านเธอทันที และพอจีโฮเดินออกมาเห็นเธอก็ลงมาคุยด้วยทำให้รู้ว่าซึงยงนั้นจำได้ว่าเธอเล่นเปียโนเก่งมากมันก็ทำให้เธอรู้สึกดีที่ยังจำเรื่องของเธอได้แม้ว่าจะผ่านมาเป็นสิบปีแล้วและเธอยังเป็นคนไล่ให้ไปให้พ้นๆหน้าอีกต่างหากมันเลยทำให้เธอชวนนายติงตองคนนี้ออกเดทด้วยกันทันที ตัดมาที่ซังซูชายหน้าดุ เขามีผู้หญิงที่ทำงานบริการแอบชอบเขาอยู่ เธอบ่นให้ฟังว่าในวันที่หิมะตกแบบนี้ เธอไม่อยากทำงานเลย อันที่จริงแล้วเธอไม่อยากทำงานนี้อีกแล้ว ซังซูก็บอกให้เธอกลับบ้านไปก่อนได้ เธอก็ดีใจมาก และพยายามตื้อให้ซังซูไปดื่มด้วยกับเธอ โดยพยายามบอกไปว่าแค่ดื่มเฉยๆ จนซังซูตอบตกลง แต่เมื่อเธอกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้า กลับโดนชายคนหนึ่งโทรมาตามตัว เป็นชายที่มีอิทธิพลในเมืองนี้ และยังเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่จ้างเธอกับซังซูมาทำงาน แถมเธอนั้นก็ยังเป็นหนี้อยู่อีกด้วย ทำให้ชายคนนี้ไม่ว่าจะพูดอะไร เธอก็ต้องทำตามอย่างขัดขืนอะไรไม่ได้ และเมื่อซังซูมาถึงที่นัด ทั้งพยายามโทรหา เธอก็ไม่รับสาย ตัดมาที่จีโฮและซึงยง ทั้งคู่ได้นั่งคุยเล่นกันอยู่ที่ร้านข้างทางเล็กๆ จริงๆแล้วจีโฮเธอก็มีเรื่องทุกข์ใจไม่น้อย แต่ไม่ว่าเธอจะระบายให้ซึงยงฟังแค่ไหน เขาก็เอาแต่หัวเราะออกมา เธอเลยถามไปว่า ฉันต้องหัวเราะเหมือนนายบ้างใช่ไหม ในบางทีการที่เป็นคนติ๊งต๊องก็ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายไปได้เหมือนกัน ขากลับบ้าน เธอเลยทำตัวไร้สาระเหมือนกับซึงยงบ้าง แต่ก็ต้องชะงักพอได้พบเข้ากับซังซูชายหน้าดุอีกครั้ง ทั้งคู่ทักทายกัน ทำให้จีโฮบอกไว้ว่า ฉันยังหาร้านกาแฟดีๆไม่ได้เลย เอาไว้ฉันจะแวะไปดื่มอีกนะ หลังจากนั้นซังซูก็มาชวนเพื่อนติงตองของเขาไปนั่งดื่มด้วยกัน ซังซูนั้นดื่มจนเมา และระหว่างทางกลับ ผู้หญิงที่ร้านก็ได้เห็นซังซูเข้า เธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้ไปตามนัด การที่เธอทำงานแบบนี้ มันก็แทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย ตัดมาในวันรุ่งขึ้น เนื่องจากซังซูเมามากเมื่อคืน เขาจึงนอนค้างที่บ้านของซึงยง แต่ตอนนี้ซึงยงออกไปเปิดร้านขนมปังปิ้งแล้ว เหลือแต่น้องสาวที่กำลังจะไปโรงเรียน แต่เมื่อพูดคุยกันได้สักพัก ซังซูก็ไม่พอใจเอามากๆ จีอินไม่เคยเรียกซึงยงว่าพี่เลย แถมยังไม่เคยกินขนมปังที่พี่ชายทำให้เลยสักครั้ง และยังบอกอีกว่าจะไปกินลงได้ยังไง ของขยะขยะแบบนั้น ตัดมาที่ซึงยง เขาได้แต่มองน้องสาวผ่านหน้าร้านไป โดยที่ไม่เคยหันมามองหรือทักเลยสักครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยว่าอะไรเธอ พ่อแม่เคยสั่งเอาไว้ก่อนที่ท่านจะเสียว่า ถ้าแม่จากโลกนี้ไปแล้ว ลูกต้องดูแลน้องให้ดีๆด้วยนะ เพราะต่อจากนี้ น้องจะมีแค่พี่ชายเพียงคนเดียว ตัดมาที่จีโฮ เธอได้แวะดื่มกาแฟที่ร้านของซังซู ทั้งคู่พูดคุยกัน จึงทำให้รู้ว่า ทั้งสามคนเคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันมาก่อน และในขณะที่จีโฮกำลังกลับบ้าน เธอก็เห็นซึงยงมายืนร้องเพลงอยู่ข้างเสาไฟฟ้าเหมือนทุกๆวัน เพื่อรอพบเธอ จีโฮได้ออกมานั่งเล่นที่ประจำของซึงยง เขามักจะมานั่งอยู่ที่นี่บ่อยๆ เพื่อมองดูดาว เพราะที่ตรงนี้นั้นมันอยู่ใกล้กับท้องฟ้า และเวลาที่อยู่บนนี้ ก็จะได้มองเห็นเวลาที่จีโฮกลับมาด้วย ทำให้จีโฮถามไปว่า แสดงว่านายรอฉันมาตลอดเลยเหรอ ส่วนทางด้านของซังซูนั้น ผู้หญิงที่ทำงานในร้าน เธอก็ทนที่จะทำงานแบบนี้ต่อไปอีกไม่ไหว และได้มาขอลาออกในวันนี้ แต่ซังซูก็เข้าใจและก็ไม่ได้ห้ามอะไรเธอ ถัดมาอีกวัน พ่อของจีโฮแวะมากินขนมปังปิ้งนายโง่ ด้วยความที่พ่อจีโฮนั้นเป็นหมอ ก็เลยถามไปด้วยความเป็นห่วงไปว่า นายเคยไม่สบายบ้างหรือเปล่าเนี่ย พอพ่อจีโฮรู้ดีว่า ต่อให้ซึงยงเป็นผู้ใหญ่อะไรก็ตาม แต่สมองของเขานั้นหยุดพัฒนาไปนานแล้ว ก็ยังต้องมีคนคอยดูแลอยู่ดี และก็เห็นซึงยงนั้นทำงานมาตลอดไม่เคยหยุดเลย และในวันนี้จีอินเธอก็ป่วยไม่สบาย แต่เธอก็ไม่ยอมบอกใคร แถมยังตัดสินใจเดินอ้อมร้านของพี่ชาย มันเลยทำให้ซึงยงต้องรออยู่จนมืด ปกติแล้วเขาจะรอจีอินเลิกเรียนก่อนถึงจะปิดร้าน และด้วยความเหนื่อยที่เปิดร้านขายมาทั้งวัน ก็เผลอเอามือเท้าไปที่กระทะร้อนๆจนเป็นแผล ไม่นานจีโฮเธอก็เดินเข้ามาหา พอเธอไม่เห็นซึงยงไปหาที่บ้าน เธอบอกให้ซึงยงปิดร้านได้แล้ว น้องสาวอาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้ และพอมาถึง ซึงยงก็ดีใจมากที่เห็นน้องอยู่ที่บ้านแล้ว ก็รีบวิ่งเข้าไปหาน้องที่ห้อง แต่พอถามด้วยความเป็นห่วงไปว่าจีอินไม่สบายหรอ จีอินกลับตะโกนด่าว่า บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามเข้ามาในห้องของฉัน ทำให้จีโฮที่ยืนอยู่ได้ยิน แต่เธอกลับเห็นว่าซึงยงนั้นกลับยิ้มดีใจที่เห็นว่าน้องสาวกลับบ้านมาแล้ว และในขณะที่กำลังจะกลับบ้าน จีโฮก็ได้เห็นว่ามือของซึงยงนั้นเป็นแผล เธอตกใจมากก็เลยจะทำแผลให้ และเมื่อได้เห็นความไร้เดียงสาของซึงยง เธอก็อดสงสารไม่ได้ ทุกครั้งที่จะทำอะไร ก็ต้องท่องคำพูดของแม่ที่เคยสอนเอาไว้ตลอด เธอเลยตัดสินใจจะอยู่สระผมให้ซึงยงก่อนจะกลับ และพอสระให้เสร็จ ก็ชมซึงยงว่านายก็หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย และในวันรุ่งขึ้น จีอินเธอก็ยังไม่หายดี ซึงยงก็กลัวว่าน้องจะว่าอีก ก็เลยไม่กล้าเปิดเข้ามาดูในห้อง จีอินก็เอาแต่บ่นว่า ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลย และจะไปดูแลใครได้ ซึงยงเลยทำได้เพียงแค่ยืนขายขนมปังปิ้ง และก็คอยมองหาน้องสาวไปด้วย จนเด็กๆเข้าโรงเรียนไปกันหมดแล้ว ถึงค่อยได้เห็นจีอินเดินมาโรงเรียน ซึงยงก็ถามน้องไปว่า มาโรงเรียนช้าเพราะไม่สบายหรือเปล่า แต่จีอินกลับพูดใส่พี่ตัวเองไปว่า ไม่ต้องมาพูดกับฉัน ตัดมาที่ผู้หญิงคนนี้ที่เพิ่งลาออกจากร้านของซังซู เธอมีชื่อว่าฮียอง เธอโดนโทรมาขู่จากชายที่มีอิทธิพล โดยขู่ว่าถ้าเธอไม่กลับมา ฉันจะปล่อยรูปของเธอลงไปบนอินเทอร์เน็ต ส่วนทางด้านของซึงยงนั้น ในขณะที่กำลังยืนขายขนมปังปิ้งให้กับเด็กๆ เด็กกลุ่มนี้ก็เป็นเพื่อนของจีอิน ทำให้ได้ยินพวกเธอบ่นว่า ซื้อไปฝากจีอินไหม เห็นเธอไม่สบายเดินตัวงอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ทำให้ซึงยงที่ได้ยินแบบนั้นก็น่าเสียทันที เขายืนประมวลผลอยู่นาน และจู่ๆก็ตะโกนเรียกชื่อน้องสาวออกมา และรีบวิ่งไปทันทีเพราะเขานั้นเป็นห่วงน้องมากเพราะแม่เคยได้สั่งเอาไว้ว่าต้องดูแลน้องให้ดีๆเพราะน้องมีพี่ชายเหลืออยู่แค่คนเดียวซึงยงก็เอาแต่ร้องไห้ตะโกนเรียกน้องจนเพื่อนๆของจีอินได้ยินและตามให้เข้าไปหาเธอ จีอินนั้นตอนนี้เธอไม่สบายมากและก็ไม่ยอมบอกใครเพราะกลัวจะถูกตามคนในครอบครัวมาจนถึงขั้นนอนสลบอยู่ในห้องซึงยงแบกน้องสาวขึ้นหลังทันทีและรีบวิ่งไปส่งที่โรงพยาบาล ตอนนี้หมอยังบอกอะไรไม่ได้เพราะต้องรอผลตรวจอีกที และซึงยงเขาก็รีบมากจนทำรองเท้าหายอีกแล้วหลังจากที่ซังซูเพื่อนสนิทรู้ว่าซึงยงพาน้องสาวมาที่โรงพยาบาลเขาก็รีบตามมาทันทีและเห็นว่าซึงยงนั้นดูเหนื่อยมากเขาก็พยายามไล่ให้ซึงยงกลับไปนอนที่บ้านแต่ซึงยงก็เอาแต่พูดว่าขอร้องด้วยนะซังซูฝากดูแลจีอินด้วยนะซึงยงพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นจนซังซูต้องพูดออกมาว่าตกลงฉันจะดูแลให้ซึงยงถึงจะหยุดพูดออกมาแต่ไม่นานโทรศัพท์ของซังซูก็ดังขึ้น ผู้หญิงคนที่แอบชอบซังซูอยู่นั้นได้เรียกให้เขามาหาเพื่อเล่าทุกอย่างให้ซังซูรู้และไม่นานชายผู้มากอิทธิพลคนนี้ก็เดินเข้ามาและเห็นว่าทั้งคู่นั่งจับมือกันอยู่ เขาตบไปที่หน้าของเธอและพูดถึงเรื่องที่เธอติดหนี้ทำให้ซังซูเกิดทนไม่ไหวขึ้นมาซังซูเข้าไปทำร้ายชายคนนี้ทันทีโดยไม่สนว่าเขาจะมีอิทธิพลมากแค่ไหนก็ตามทำให้ทั้งคู่ต่อสู้กันและทำให้ซังซูเผลอชกเข้าไปที่ขวดเหล้าจนแตกบาดมือ ตัดมาที่โรงพยาบาล จีโฮเธอแอบเอารองเท้ามาให้ซึงยงและเขียนโน้ตเอาไว้ว่านายห้ามทำปัญหาอีกนะและเมื่อจีอินได้สติคุณหมอที่ดูแลเธอนั้นก็เป็นพ่อของจีโฮ หมอก็ได้บอกว่าพี่ชายของเธอนั่งเฝ้าอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยฉันเคยเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆตอนแรกฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำงานหนักตั้งแต่เด็กๆขนาดนี้เสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่อยู่ก็มีแค่ตัวเดียวฉันไม่เคยเห็นเขาใช้เงินเลย จนไม่ได้เห็นเขาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เธอหน้าตาของเขานั้นก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และหมอก็เรียกซึงยงเข้ามาคุยพอจีอินเธอมีปัญหาเรื่องไตตั้งแต่เด็กทำให้เธอต้องได้รับการเปลี่ยนถ่ายไตใหม่แต่ผลเลือดของซึงยงนั้นมันไม่สามารถทำการปลูกถ่ายให้กับเธอได้ ตัดมาที่ร้านกาแฟ ชายอิทธิพลคนนี้หลังจากที่มีเรื่องกับซังซูมา เขาก็ตามฮียองสาวขายบริการมาพบเธอพยายามขอรูปที่เขาเคยบอกว่าแอบถ่ายเธอเอาไว้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีรูปโป๊อะไรของเธอ มันเป็นเพียงแค่รูปของเธอธรรมดาธรรมดาที่จริงแล้วชายอิทธิพลคนนี้เขาแค่หลงรักเธอเฉยๆแต่เมื่อเห็นว่าเธอไม่มีใจ แต่กลับไปมีใจให้กับซังซูแทนก็เลยโมโหและโกหกเธอขึ้นมา ตัดมาที่โรงพยาบาล เมื่อซังซูรู้เรื่องที่จีอินต้องเปลี่ยนถ่ายไตใหม่ซังซูก็เต็มใจที่จะบริจาคให้เพราะซึงยงนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วจีอินก็เลยกลายเป็นน้องสาวของเขาไปอีกคน และเมื่อซึงยงรู้ว่าไตของซังซูสามารถบริจาคให้ได้เขานั้นก็ดีใจมากๆจนกระโดดโลดเต้นไม่หยุด และเมื่อเดินเข้าไปบอกข่าวดีให้น้องฟังเขาก็ไม่ลืมคำพูดที่น้องเคยห้ามไม่ให้เข้าไปในห้องแต่วันนี้เป็นวันแรกที่จีอินเรียกให้พี่ชายเข้ามาหาเธอรู้สึกผิดที่เคยทำไม่ดีกับพี่ชายแม้ว่าพี่ชายคนนี้ทั้งเดินหกล้มทั้งเดินสะดุดแถมยังเห็นมือที่พันผ้าปิดแผลเอาไว้เธอก็เริ่มร้องไห้และบ่นออกมาว่าขนาดดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยแต่กลับดูแลฉันได้ดีขนาดนี้ ซึงยงได้มานั่งเล่นกับจีโฮที่เดิมเพื่อจะนั่งมองดูดาวด้วยกันแต่วันนี้มันกลับมืดสนิทซึงยงเลยขอให้จีโฮเล่นเปียโนให้ฟังอีกครั้งเพราะตอนเด็กๆเขายังคงฝังใจว่าเวลาที่จีโฮเล่นดาวก็จะปรากฏเต็มท้องฟ้าตลอดและแม่ก็เคยสอนไว้ว่า เวลาคนในครอบครัวเสียไปเขาก็จะกลายเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าเพื่อเฝ้ามองคนที่รักจากข้างบนแต่จีโฮก็ได้พยายามบอกไปว่าเธอเล่นเปียโนไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วและอีกอย่างเมฆฝนมันก็บังมันจะมองเห็นดวงดาวได้ยังไงล่ะ ถัดมาอีกวัน ซังซูได้กลับไปหาชายอิทธิพลคนนี้อีกครั้งเพื่อไปขู่เอารูปของฮียองคืนและดูเหมือนว่าการพูดคุยในครั้งนี้มันจะจบลงไม่สวยสักเท่าไหร่เมื่อซังซูขู่ว่าจะกลับมาหาอีกทีในวันพรุ่งนี้ชายอิทธิพลคนนี้ก็แกล้งทำเป็นห่วงซังซูออกมา และพูดว่ามือของนายเป็นยังไงบ้างล่ะและซังซูก็เดินออกจากร้านไป แต่หลังจากที่ซังซูออกไปได้ไม่นาน ฮียองเธอก็เข้ามาหาชายคนนี้เพื่อขอร้องให้เลิกยุ่งกับซังซูเพราะเธอไม่อยากให้ชายคนที่เธอรักต้องเดือดร้อนแต่เมื่อชายอิทธิพลคนนี้เห็นสีหน้ากับอาการของเธอที่เป็นห่วงซังซูขนาดนี้เขาก็เลยไล่ให้เธอออกไปซะเมื่อหัวใจที่แตกสลายบวกกับความแค้นที่มีต่อศัตรูหัวใจ ลูกน้องสองคนนี้ก็ได้ถูกตามตัวเข้ามาและสั่งให้ตามตัวผู้หญิงคนนี้ไปเดี๋ยวเขาเจอตัวไอ้หมอนั่นเอง และเมื่อลูกน้องถามถึงลักษณะของคนที่จะให้จัดการชายอิทธิพลคนนี้ก็เพียงแต่พูดออกมาสั้นๆว่ามันมีผ้าพันแผลที่มือ ตัดมาที่ร้านขนมปังปิ้ง ซึ่งโยงกำลังติดป้ายบอกวันหยุดร้านชั่วคราวเพื่อจะไปอยู่เฝ้าน้องที่โรงพยาบาลแต่จู่ๆฮียองก็เดินเข้ามาถามหาซังซูเพราะเธอรู้ว่าซึงยงเป็นเพื่อนสนิทกับซังซูแต่นี่มันคือความผิดพลาดมหันต์เพราะมีคนกำลังสะกดรอยตามเธอมาและเห็นว่าเธอกำลังยืนคุยอยู่กับผู้ชายที่มีผ้าพันแผลที่มือ ในเย็นวันนี้ซึงยงกำลังจัดเตรียมกระเป๋า เพื่อไปเฝ้าน้องสาวที่โรงพยาบาลระหว่างจัดก็เอาแต่ท่องสโลแกนร้านของตัวเองหิวเมื่อไหร่ให้คิดถึงขนมปังปิ้งแค่ชิ้นละสามสิบ สามสิบอิ่มได้ทั้งวัน ทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างครบครันรองเท้าคู่ใหม่ที่จีโฮเอามาให้ถูกสวมเข้าไปเป็นอย่างดี เสียงเดินลากเท้าเหมือนเด็กๆดังผ่านซอยมืดๆเข้าไป และทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของใครบางคนก็เดินตามหลังเข้ามา และตะโกนเรียกชื่อเขาว่าซังซู ซึงยงค่อยๆหันกลับไปและสังเกตเห็นอิฐในมือของชายคนนั้นซึงยงไม่ได้ปฏิเสธแต่กลับยิ้มแฉ่งออกมาเสียงในหัวมีแต่คำที่แม่ได้สั่งเอาไว้ว่าให้ดูแลน้องสาวให้ดีๆเพราะซึงยงคือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่แม่ทิ้งไว้ให้กับน้องสาว จีโฮที่พยายามจะเล่นเปียโนเพลงที่ซึงยงชอบร้องอยู่บ่อยๆพอเขาร้องเป็นอยู่เพลงเดียว หิมะก็เริ่มตกลงมา เลือดที่ไหลออกมาจากศีรษะมันก็ทำให้ซึงยงเริ่มเดินต่อไปไม่ไหว รองเท้าที่จีโฮกำชับว่าอย่าให้มันหักอีกนะมันก็หลุดออกจนได้และนี่เป็นครั้งแรกที่ซึงยงร้องไห้เขาเอาแต่จ้องมองไปที่รูปถ่ายของครอบครัวและพูดว่า แม่ครับผมกลัว และคืนนี้หิมะที่ตกลงมาอย่างหนักก็ไม่มีใครเลยที่จะเดินผ่านมาที่ถนนสายนี้ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นซึงยงก็ได้เสียชีวิตลง จีอินก็เดินทางไปรับใบมรณบัตรแต่เมื่อพนักงานถามว่าเธอเป็นอะไรกับผู้ตายจีอินก็พูดออกมาว่าเขาคือพี่ชายของฉัน และฉันคือน้องสาวของเขาเธอพูดวนอยู่อย่างนั้นไม่หยุดต่อหน้าพนักงาน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอไม่อายที่จะพูดออกมาและยอมรับว่าซึงยงเป็นพี่ชายของเธอแม้ว่ามันจะสายไปแล้วก็ตาม หลังจากนั้นซังซูเปิดร้านขนมปังปิ้งต่อจากซึงยง จีโฮเดินทางกลับต่างประเทศเพื่อกลับไปเล่นเปียโนอาชีพและทำความฝันให้เป็นจริงเพื่อหวังว่าซึงยงนั้นคงจะได้ยินเสียงเปียโนที่เธอเล่น และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง สรุปนิดนึงนะครับซึงยงไม่ยอมปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ชื่อซังซูเพราะไม่อยากให้ซังซูต้องโดนทำร้ายเพราะซังซูต้องไปผ่าตัดบริจาคไตให้น้องและที่เสียชีวิตก็เพราะว่าไม่มีใครเดินไปเจอซึงยงเลยเพราะมันดึกมากแล้วและหิมะก็ตกหนักหนังเรื่องนี้เก่าไปสักหน่อยนะครับเป็นหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้มีฉากอมยิ้มค่อนข้างเยอะเลยนะครับพอได้นักแสดงอย่างชาแทยอนที่เรารู้จักกันดีจากหนังเรื่องใหญ่ตัวร้ายกับนายเจียมเจียมเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ได้โชว์ผลงานเอาไว้จากจำนวนสี่สิบกว่าเรื่องที่เคยแสดงมาเรื่องนี้ผมเคยดูมานานมากแล้วนะครับจำได้ว่าตอนดูก็สนุกดีเลยไปหามาเล่าให้ฟังกันครับต้องขออภัยกับเสียงในคลิปนี้ด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย